ทั่วโลกทึ่งในฝีมือ ไม่คิดว่ากองทัพไทยจะโหดขนาดนี้ อาวุธล้ำกว่ายุโรป ถ้าเอาจริงกัมพูชาเละกว่านี้ มุมมองนานาชาติต่อไทยและกัมพูชา รายงานผู้เชี่ยวชาญ มุมมองต่างชาติต่อความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา บทสรุปสำหรับผู้บริหาร มุมมองของประชาคมระหว่างประเทศที่มีต่อความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา เป็นไปในทางความกังวลและความระมัดระวัง ไม่ใช่ความชื่นชมในศักยภาพทางทหารแต่อย่างใด การนำเสนอที่เร้าอารมณ์ ซึ่งกล่าวว่ากองทัพไทยร้ายกาจและมีอาวุธที่ล้ำหน้ากว่ายุโรป ไม่ได้รับการสนับสนุนจากการวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติ หรือนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้าม สื่อต่างประเทศ นักวิเคราะห์ด้านกลาโหม และผู้สังเกตการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ มองว่าการปะทะกันครั้งนี้เป็นสถานการณ์อันตราย แต่ถูกจำกัดขอบเขต ซึ่งมีสาเหตุมาจากปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของความไม่มั่นคงทางการเมืองภายใน ความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลาย และการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนที่ทวีความรุนแรงขึ้น การประเมินที่ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริง และการใช้ข้อมูลอย่างรอบด้าน เปิดเผยถึงความไม่สมดุลทางทหารอย่างลึกซึ้ง โดยที่ประเทศไทยมีศักยภาพเหนือกว่าในด้านงบประมาณ เทคโนโลยี และโครงสร้างกำลังพลอย่างท่วมท้น แม้ว่ากัมพูชาจะมีความพยายามในการพัฒนากองทัพให้ทันสมัยในวงจำกัด แต่ก็ยังคงด้อยกว่าในเกือบทุกด้าน ตั้งแต่แสนยานุภาพทางอากาศ ไปจนถึงขีดความสามารถทางทะเล ความขัดแย้งครั้งนี้ถูกมองอย่างกว้างขวางว่า เป็นเครื่องมือสำหรับผู้นำทางการเมืองของทั้งสองประเทศ เพื่อรวมอำนาจและปลุกกระแสชาตินิยม มากกว่าจะเป็นความพยายามทางทหารที่มีเหตุผลรองรับ การเกิดสงครามเต็มรูปแบบนั้น ถูกมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากต้นทุนทางเศรษฐกิจและมนุษยธรรมที่มหาศาล ประชาคมระหว่างประเทศ ซึ่งมีอาเซียนเป็นผู้นำ ได้มุ่งเน้นไปที่การลดความขัดแย้ง และการกลับสู่สถานการณ์เดิมที่เปราะบาง หรือที่เรียกว่า ความสงบแบบเย็นชา ซึ่งความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ยังคงดำเนินต่อไป 1. บทนำ การทำความเข้าใจความขัดแย้งที่ไร้สมดุล การปะทะกันด้วยอาวุธที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเร็วๆนี้ ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ และก่อให้เกิดการตีความที่หลากหลาย รวมถึงการอ้างอิงที่เกินจริงเกี่ยวกับแสนยานุภาพทางทหารของกองทัพไทย รายงานฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอการวิเคราะห์ที่ครอบคลุมในระดับผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับมุมมองที่แท้จริงของประชาคมระหว่างประเทศ ผ่านสื่อต่างประเทศ สถาบันด้านกลาโหม และสถาบันคลังสมองทางภูมิรัฐศาสตร์ รายงานจะตอบคำถามของผู้ใช้โดยตรง ซึ่งมีแนวโน้มว่าเป็นการแสดงออกของกระแสชาตินิยม โดยจะนำเสนอการประเมินที่ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงและข้อมูลอย่างรอบด้าน ซึ่งสวนทางกับการนำเสนอในลักษณะดังกล่าว 1.1 การปะทะที่ชายแดนและมุมมองของประชาคมระหว่างประเทศ ความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นอีกครั้งหลังจากความตึงเครียดที่คุกรุ่นมานานหลายเดือน มีรากฐานมาจากความขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่ยืดเยื้อ และมีต้นกำเนิดทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ล่าสุดซึ่งรวมถึงการใช้อำนาจทางอากาศของไทยอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้สังเกตการณ์ต่างประเทศ คำถามหลักสำหรับนักวิเคราะห์ต่างชาติไม่ใช่ กองทัพไทยร้ายกาจแค่ไหน แต่คือ อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้ และมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างไร 1.2 ฉันทามติของนานาชาติกับการเล่าเรื่องแบบชาตินิยม ในขณะที่การนำเสนอภายในประเทศของทั้งสองฝ่าย อาจพยายามแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้ง เป็นการปกป้องอธิปไตยอันชอบธรรม แต่การวิเคราะห์ของนานาชาติกลับชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ซับซ้อนกว่ามาก นานาชาติมองว่าความขัดแย้งนี้เป็นเหตุการณ์ทางทหารที่อันตรายและไร้สมดุลอย่างสิ้นเชิง โดยที่ฝ่ายหนึ่งมีกำลังด้อยกว่าอย่างมาก และยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองสำหรับรัฐบาลของทั้งสองประเทศ รายงานฉบับนี้จะดำเนินการวิเคราะห์และถอดลื้อฉันทามตินี้ ผ่านการตรวจสอบในเชิงลึกถึงปัจจัยทางทหาร ภูมิรัฐศาสตร์ การทูต และการเมืองภายในประเทศ 2. ความไม่สมดุลทางทหาร การประเมินอย่างรอบด้านจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศ การหักล้างข้อความนำของผู้ใช้ที่กล่าวว่ากองทัพไทยมีอาวุธที่ล้ำหน้ากว่ายุโรปนั้น สามารถทำได้โดยตรงจากการทบทวนขีดความสามารถทางทหารที่ครอบคลุม ซึ่งจัดทำโดยนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมและสถาบันคลังสมองระหว่างประเทศที่มีชื่อเสียง ความแข็งแกร่งของกองทัพไทยนั้นอยู่ในบริบทในภูมิภาคในทันที และความเหนือกว่าของไทยเมื่อเทียบกับกัมพูชานั้นมีมหาศาล
2.1 การเปรียบเทียบแสนยานุภาพทางทหารอย่างครอบคลุม ตามดัชนี Global Firepower Index 2025 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ในกลุ่มอาเซียน ในขณะที่กัมพูชาอยู่ในอันดับที่ 95 ของโลก ความแตกต่างที่ชัดเจนในอันดับนี้ ย้ำถึงความเหลื่อมล้ำทางทหารที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสองประเทศ 2.2 ความแตกต่างในโครงสร้างกำลังพลและบุคลากร ความไม่สมดุลในเชิงตัวเลขเป็นพื้นฐานสำคัญของการวิเคราะห์ กองทัพไทยเป็นกองกำลังขนาดใหญ่ และมีงบประมาณสนับสนุนอย่างดี โดยมีกำลังพลประจำการกว่า 360,000 นาย และกำลังสำรองอีก 200,000 นาย กำลังพลของกัมพูชามีจำนวนน้อยกว่าอย่างมาก โดยมีกำลังพลรวมประมาณ 124,300 ถึง 231,000 นาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกำลังพลประจำการ ความแตกต่างที่กว้างใหญ่นี้ รวมถึงการมีระบบการเกณฑ์ทหาร และกำลังสำรองที่แข็งแกร่งของไทย ทำให้ไทยได้เปรียบอย่างมากในการปฏิบัติการที่ยืดเยื้อ
2.3 รากฐานทางเศรษฐกิจของแสนยานุภาพทางทหาร ช่องว่างทางการเงินเป็นดัชนีสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างทางเทคโนโลยีและปฏิบัติการ งบประมาณกลาโหมปี 2025 ของไทย อยู่ที่ประมาณ 5.89 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ของกัมพูชาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจำนวนดังกล่าว โดยอยู่ที่ประมาณ 860 ล้าน ถึง 1.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้กัมพูชาจะจัดสรรเปอร์เซ็นต์ของ GDP สำหรับการกลาโหมสูงกว่า แต่ช่องว่างของงบประมาณที่ใช้จริง ยังคงมีนัยสำคัญทำให้ประเทศไทยสามารถดำเนินการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย โดยเทคโนโลยีระดับสูงได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชาไม่สามารถทำได้ 2.4 ความไม่สมดุลของอาวุธ ทางอากาศ ทางบก และทางทะเล ในจุดนี้เองที่ความไม่สมดุลทางเทคโนโลยี กลายเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ซึ่งตอบโดยตรงต่อประเด็นอาวุธล้ำสมัยของผู้ใช้ แสนยานุภาพทางอากาศ นักวิเคราะห์ต่างชาติชี้ให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางอากาศของไทยอย่างเด็ดขาด กองทัพอากาศไทย หรือ RTAF มีเครื่องบินขับไล่รบ 72 ลำ รวมถึงเครื่องบิน F-16 และ Saab JAS 39 Gripen ของสวีเดน การนำเครื่องบิน Gripen ไปใช้ในการรบจริง ในความขัดแย้งครั้งล่าสุด โดยใช้ระเบิดนำวิถีด้วย GPS นับเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับทั้งไทยและบริษัทซาบ ในทางกลับกัน กองทัพอากาศของกัมพูชาถือว่าไม่มีนัยสำคัญ เนื่องจากไม่มีเครื่องบินขับไล่ไอพ่นหรือเครื่องบินโจมตีโดยเฉพาะ กองกำลังภาคพื้นดิน แม้กองกำลังภาคพื้นดินของไทยจะมีจำนวนเหนือกว่าในด้านยานเกราะและปืนใหญ่ แต่ก็มีความไม่สมดุลที่น่าสนใจซ่อนอยู่ กัมพูชามีคลังระบบจรวดหลายลำกลองด้วยจำนวนมากอย่างน่าประหลาดใจ โดยมี 463 หน่วย เทียบกับ 26 หน่วยของไทย นี่เป็นข้อมูลสำคัญที่บ่งชี้ถึงการเลือกใช้ยุทธวิธีที่เน้นปริมาณและพื้นที่เป้าหมาย เพื่อชดเชยการขาดแคลนอำนาจทางอากาศ ในขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินของไทยกำลังปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยรถถัง VT4 ของจีน ขีดความสามารถทางทะเล การเปรียบเทียบในส่วนของกองทัพเรือถูกอธิบายว่าไร้สมดุล กองทัพเรือไทยเป็นกองกำลังทางทะเลที่แข็งแกร่งในภูมิภาค โดยมีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ เรือฟริเกต และคาดว่าจะมีการส่งมอบเรือดำน้ำลำแรกจากจีน ในทางกลับกัน กองทัพเรือของกัมพูชาเป็นกองกำลังชายฝั่งและแม่น้ำขนาดเล็ก ที่มีเรือตรวจการเพียงประมาณ 20 ลำ
ตารางที่ 1 การเปรียบเทียบขีดความสามารถทางทหาร ไทย vs กัมพูชา ประเภท กัมพูชา ไทย งบประมาณกลาโหม USD 1.3 พันล้าน 5.89 พันล้าน อันดับ Global Firepower Index 95 25 กำลังพลประจำการ 124,300 ถึง 231,000 360,000 กำลังพลสำรอง น้อยกว่า 200,000 อากาศยานทั้งหมด 25 492 เครื่องบินขับไล่ 0 72 เฮลิคอปเตอร์ ทั้งหมด 23 258 เรือรบทั้งหมด 20 293 เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ 0 1 เรือฟริเกต 0 7 รถถังทั้งหมด 644 635 ยานเกราะ AFV 3,627 16,935 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS 463 26
3. กระแสธรณีการเมือง มุมมองของมหาอำนาจต่อความขัดแย้ง มุมมองของประชาคมระหว่างประเทศไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเปรียบเทียบทางทหารอย่างง่ายๆ แต่ยังมีความกังวลอย่างลึกซึ้งว่า ความขัดแย้งในระดับท้องถิ่นนี้ จะกลายเป็นตัวแทนของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ที่กว้างขึ้น ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนได้อย่างไร 3.1 เงาของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ สื่อต่างประเทศและนักวิเคราะห์มองว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา เชื่อมโยงกับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งสองชาติเป็นผู้สนับสนุนหลักในการพัฒนาศักยภาพทางทหารของแต่ละประเทศ โดยที่การแข่งขันทางยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจทั้งสองพัวพันอยู่กับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ด้านความมั่นคงของไทยกัมพูชา 3.2 การถ่วงดุลของกัมพูชา ฐานทัพเรือเรียม และอิทธิพลของจีน ผู้สังเกตการระหว่างประเทศมีความกังวลเป็นพิเศษต่อความสัมพันธ์ทางทหารที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของกัมพูชากับจีน ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดความพยายามในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย การยกระดับฐานทัพเรือเรียม โดยความช่วยเหลือจากจีนเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับตามองโดยหน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกและตะวันออกกลาง แม้ว่ากัมพูชายืนยันว่าฐานทัพนี้มีไว้เพื่อการป้องกันประเทศ และไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่นักวิเคราะห์กลับมองว่ามันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นฐานทัพหน้าทางทหารของจีน เพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาค 3.3 การถ่วงดุลทางยุทธศาสตร์ของไทย สถานะของไทยมีความซับซ้อนมากกว่า แม้จะเป็นพันธมิตรที่ไม่ใช่นาโต้ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่กว้างขวาง และสามารถเข้าถึงฮาร์ดแวร์ทางทหารระดับสูงได้ แต่ความร่วมมือด้านกลาโหมกับจีนก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหารในปี 2006 และ 2014 นักวิเคราะห์มองว่านี่คือยุทธศาสตร์ถ่วงดุล ที่มุ่งรักษาความสมดุลระหว่างมหาอำนาจ และลดการพึ่งพาพันธมิตรรายเดียวมากเกินไป
ตารางที่ 2 การจัดตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์และการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ ประเทศ พันธมิตรทางยุทธศาสตร์หลัก ผู้จัดหายุทโธปกรณ์หลักตัวอย่าง ความร่วมมือทางทหาร ไทย สหรัฐอเมริกา พันธมิตรที่ไม่ใช่เนโต สหรัฐอเมริกา F-16 UH-60 Black Hawk สวีเดน JAS 39 Gripen จีน รถถัง VT4 การฝึกซ้อมร่วมกับสหรัฐ โคบราโก ความร่วมมือด้านกลาโหมกับจีน กัมพูชา จีน จีน รถถัง Type 59 เฮลิคอปเตอร์ Z9 MLRS รัสเซีย รถถัง T-55 ไทเกอร์ การอัปเกรดฐานทัพเรือเรียมโดยจีน การฝึกซ้อมทางทหาร
4. แนวรบทางการทูตและกฎหมาย ความขัดแย้งของข้อกล่าวหาและความนิ่งงัน ความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เรื่องทางทหารอย่างเรียบง่าย แต่เป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนของกลไกทางกฎหมาย การทูตและการเมือง ซึ่งประชาคมระหว่างประเทศกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด 4.1 มรดกที่ยังไม่คลี่คลายของปราสาทพระวิหาร สื่อต่างประเทศยอมรับโดยทั่วไปว่า รากเหง้าของความขัดแย้งมาจากข้อพิพาทชายแดนอันยาวนานเหนือปราสาทพระวิหาร แม้จะมีคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ในปี 1962 และตามด้วยปี 2013 ที่มอบอธิปไตยให้กัมพูชา แต่ประเทศไทยก็ยังคงต่อต้านการดำเนินการตามคำตัดสินอย่างเต็มที่ ปัญหาทางกฎหมายที่ยังไม่คลี่คลายนี้เป็นเชื้อเพลิงที่พร้อมจะจุดชนวนความตึงเครียดทางทหารได้ตลอดเวลา 4.2 บทบาทของอาเซียน การศึกษาการทูตแบบเงียบๆ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน มีบทบาทสำคัญในการจัดการวิกฤตครั้งนี้ แนวทางของอาเซียนโดดเด่นด้วยการทูตแบบเงียบๆ และการจัดการความขัดแย้งแบบเผาผลาญช้า ซึ่งมุ่งคืนสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะเดิม มากกว่าจะแก้ไขข้อพิพาทที่ซ่อนอยู่โดยตรง ความพยายามไกล่เกลี่ยของมาเลเซียนำไปสู่การหยุดยิง และข้อตกลงในการส่งทีมผู้สังเกตการณ์ของอาเซียน ซึ่งสหรัฐยินดีว่าเป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามข้อตกลงที่เปราะบางในช่วงแรก และข้อกล่าวหาที่ยังคงดำเนินการต่อไป เน้นย้ำถึงความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึก
4.3 วงจรของข้อกล่าวหา ทุ่นระเบิดและการละเมิดการหยุดยิง การรายงานของนานาชาติส่วนใหญ่เน้นไปที่การเล่าเรื่องที่ขัดแย้งกัน และข้อกล่าวหาที่ทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนกัน ไทยกล่าวหาว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN-2 ใหม่ โดยอ้างหลักฐานจากรายงานและการตรวจสอบภาคสนาม การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการละเมิดทั้งข้อตกลงหยุดยิง และอนุสัญญาออตตาวา กัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้ โดยระบุว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นของที่เหลือจากความขัดแย้งในอดีต และได้กล่าวหาไทยว่าการรุกรานทางทหารอย่างโหดร้าย และการละเมิดการหยุดยิงซ้ำๆ
ตารางที่ 3 ลำดับเหตุการณ์สำคัญทางการทูตและการทหาร วันที่ เหตุการณ์ ผู้เกี่ยวข้อง ผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้อง 23 กรกฎาคม 2025 การปะทะการทางทหารประทุขึ้นอีกครั้ง ใกล้ปราสาทตามเมืองธม กองทัพไทย กองทัพกัมพูชา มีการปะทะกันด้วยปืนใหญ่และเครื่องบินรบ 28 กรกฎาคม 2025 ประกาศการหยุดยิง ทันทีและไม่มีเงื่อนไข ไทย กัมพูชา มาเลเซีย ผู้ไกล่เกลี่ย ข้อตกลงหยุดยิงเบื้องต้น สิงหาคม 2025 ข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิด กองทัพไทย กองทัพกัมพูชา ไทยกล่าวหาว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดชนิดใหม่ 7 สิงหาคม 2025 การประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วม GBC รัฐมนตรีกลาโหมไทยและกัมพูชา ผู้สังเกตการอาเซียน ตกลงให้มีการส่งทีมผู้สังเกตการอาเซียน เพื่อตรวจสอบการหยุดยิง สิงหาคม 2025 การแลกเปลี่ยนข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดการหยุดยิง กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายต่างปฏิเสธการละเมิด และกล่าวหาอีกฝ่าย
5. การเมืองภายในและความจริงทางเศรษฐกิจ ปัจจัยขับเคลื่อนความตึงเครียดและข้อจำกัด สุดท้ายแล้ว ข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งที่สุดจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศ คือความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารที่มีเหตุผล แต่เป็นเครื่องมือทางการเมือง ประชาคมระหว่างประเทศเข้าใจดีว่าทั้งสองประเทศมีเหตุผลทางการเมืองภายในที่หนักแน่นในการปลุกกระแสชาตินิยม ในขณะเดียวกันก็มีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงในการหลีกเลี่ยงสงครามที่ยืดเยื้อ 5.1 ความขัดแย้งเพื่อบริโภคภายในประเทศ รายงานจากต่างประเทศชี้ให้เห็นว่า ผู้นำในทั้งไทยและกัมพูชา ใช้ความตึงเครียดบริเวณชายแดน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน และรวมอำนาจของตนเอง ในประเทศไทยอำนาจทางการเมืองของกองทัพเป็นประเด็นหลัก นักวิเคราะห์แนะนำว่าความขัดแย้งนี้เป็นช่องทางให้กองทัพรักษาอำนาจ และเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณะ จากความผันผวนทางการเมืองในวงกว้าง และการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปจากพรรคการเมืองที่มีแนวคิดก้าวหน้า ในกัมพูชา ความขัดแย้งช่วยให้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต บุตรชายของผู้นำที่ปกครองมาอย่างยาวนาน สามารถสร้างความชอบธรรมและรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยเรื่องราวที่เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดความสามัคคีในชาติ 5.2 ต้นทุนที่สูงของการยกระดับความขัดแย้ง แม้จะมีความไม่สมดุลทางทหาร แต่การเกิดสงครามที่ยืดเยื้อ ถูกมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น เนื่องจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาอาศัยกันอย่างมากของทั้งสองประเทศ โดยไทยต้องพึ่งพาแรงงานจำนวนมากจากกัมพูชา และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของกัมพูชา ขึ้นอยู่กับการเดินทางข้ามพรมแดนจากไทยอย่างมาก หากความขัดแย้งยืดเยื้อจะส่งผลกระทบอย่างหายนะต่อการค้า การขาดแคลนแรงงาน และการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ ความจริงทางเศรษฐกิจนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเบรกที่ทรงพลังต่อการยกระดับความรุนแรงทางทหาร
6. บทสรุป มุมมองที่แท้จริงจากนานาชาติ 6.1 มุมมองของนานาชาติที่ระมัดระวัง ไม่ใช่ความประทับใจในแสนยานุภาพทางทหารของไทย แต่กลับมีความกังวลอย่างยิ่ง ต่อลักษณะที่อันตราย และมีแรงจูงใจทางการเมืองของความขัดแย้งนี้ โลกมองเห็นความไม่สมดุลทางทหารที่ลึกซึ้ง ข้อพิพาททางกฎหมายที่มีรากเหง้าจากการล่าอาณานิคม และพลวัตทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง การปะทะกันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ของแสนยานุภาพ แต่เป็นปัญหามนุษยธรรมที่น่าเศร้า ซึ่งทำให้พลเรือนต้องอพยพ และสร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาคที่เปราะบางอยู่แล้ว 6.2 เส้นทางข้างหน้า ความสงบแบบเย็นชาที่มาพร้อมความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย เนื่องจากมีแรงจูงใจทางการเมืองภายในที่สนับสนุนให้ความขัดแย้งดำเนินต่อไป และมีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ขัดขวางการยกระดับความรุนแรง นักวิเคราะห์ต่างชาติต่างเชื่อว่า ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการกลับสู่ความสงบแบบเย็นชา นี่คือภาวะสมดุลที่เปราะบาง ซึ่งอาจมีเหตุปะทะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ไม่น่าลุกลามไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ การทูต โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านอาเซียน จะยังคงเป็นกระบวนการที่ช้าและต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด โดยมุ่งเน้นไปที่การจัดการความขัดแย้งที่เรื้อรัง มากกว่าการแก้ไขปัญหาอย่างถึงแก่น รายงานนี้รวบรวมข้อมูลจากการวิเคราะห์ที่หลากหลายจากสื่อต่างประเทศและองค์กรที่น่าเชื่อถือ ซึ่งได้แก่ Al Jazeera Reuters The Straits Times และ The Nation รวมถึงรายงานของผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันคลังสมองด้านกลาโหมและภูมิรัฐศาสตร์ เช่น สถาบันโลวี สถาบันนานาชาติเพื่อการศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ และ Global Firepower Index นอกจากนี้ยังใช้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการ และแหล่งข้อมูลสารานุกรม เพื่อประกอบการวิเคราะห์ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น